เพลงนี้เดี๋ยวร้องให้ฟัง
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆท่านวันนี้พาชมดำดงนะครับ
เสียงหนูมาแล้ว มันแปล
ดำดงมาแสดงที่สมุทรปราการครับ
ว่า มันแปล
คนเยอะแยะมากเลยครับ อยู่ในหน่วยงานราชการสำนักของประถมศึกษาที่สมุทรปราการครับ
จับใจ ทุกสิ่งที่อาย เข้าไปโอ้ยเสียงมาเลย จุดหมายคือเที่ยวสมัยโอ้ยเสียงมาเลยเด็ก
มาฟัง ผ่อนคลายครับดู
มันแปล
การแสดงของเธอครับ
ว่านี้ รักเจ้าที่สุดและ
ขอบคุณทุกท่านที่แวะมาชมด้วยนะครับ
สุขเพียง
พี่หนูพี่หนู
เจอ
อย่าไปทำเขาอย่าไปทำใจเย็นใจเย็น
ขอแค่ได้บอกคำนั้น ว่า
หวานให้ไม่ทัน
มีอะไรก็เก็บมีอะไรก็เก็บไว้ในใจสิ อย่า
วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ฮะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่
เมื่อวานล่ะ
เอาไอ้เวน กูถามว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่
วันที่สามวันที่สาม
ก็ถามเมื่อวานวันที่เท่าไหร่
แล้วกูรู้เมื่อวานกูจะมาถามวันนี้ไหมล่ะ
แล้วกูรู้วันนี้กูถามเมื่อวานไหม นี่งามไส้ถามไม่คิด
วันนี้วันที่เท่าไหร่
ไม่สามค่ะ
เดี๋ยววันที่5เจอกัน
นี่ทีเวลนี่รู้เหรอเขาจะทำอะไรกัน
ได้ไหม
นะ
แต่ว่าวันที่5หนูลาหนูไม่สบายว่ะ ไปบอกหัวหน้าให้มั่ง ไปบอกไป
เดี๋ยวก่อนนุ่น คิดไหมว่าพี่จะป้องกันเธอได้ ทุกวันนี้ตายังขุ่นไปข้างเลยนะบอกไว้ก่อน
ได้ปะ
ทำไมต้องร้องเพลงนี้อ่ะ
อ๋อ
เธอชอบมากเลยเหรอ
ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ชอบจ้ะ
อย่าหัวหน้าอย่าทำนะผมขอร้อง
อะไรนะ
ผมขอร้องอย่าทำ
ผมขอ
ผมขอ เถอะ
อีกแล้วไง ขออีกแล้ว
อันนี้ไม่ได้ขอแถมแล้วล่ะ
อย่าร้องเลยเพลงนี้
เฮ้ยใครเป็นไรคนดูเป็นไรอะ
ตาย
อย่าร้องเลยเพลงนี้
ทำไมคะ
ร้องแล้วมันมีคนเจ็บไง
เจ็บ เจ็บ
เขาเป็นอะไรอ่ะ ครับ เจ้าภาพชอบใช่ไหม อ่ะร้องไป อ่ะร้
เอามีติ๊บด้วยเอา
องไประหว่างติ๊บกับไอ้นี่เอาอะไร
เอาไปทำงานอื่นดีกว่า ไม่ได้เสียงแห้งเลย ดีกว่า ไม่ได้เสียงหายไปแล้ว